สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง สอง สาม มาออกกำลังกายกันเถอะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็มีท่าบริหาร สำหรับคนที่มีอาการนิ้วล็อคนะคะ หรือว่ากำมือหรือเหยียดมือไม่สุดนะคะ มาฝากทุกๆคนกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าวิธีการรักษาหรือการออกกำลังกายบริหารบริเวณนิ้วของเรานี่เป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามารู้กันก่อนค่ะว่าตัวนิ้วล็อคนั้นเป็นยังไงนะคะ เอ่อ โรคนิ้วล็อคนะคะ คือการที่บริเวณนะคะ เอ็นกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ หรือข้อต่อตรงนี้นะคะ เกิดการหนาตัวขึ้นนะคะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะลอดนะคะ เข้าปลอกหุ้มเอ็นกล้ามเนื้อนี้ได้ ทำให้เวลาที่เรางอปุ๊บ แล้วจะเหยียดออก เหยียดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบริเวณเอ็นมันบวมมากเลยพอมันบวมมากปุ๊บ นี่ค่ะ เขาก็จะติด เราจะไม่สามารถเหยียดออกได้ เหมือนเรากำมือพร้อมกันอย่างนี้นะคะ พอเหยียดออกปุ๊บ อ่ะ ข้างนี้เหยียดไม่ได้ บางทีเราต้องใช้เวลาหน่อยในการเหยียดเขาออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดการใช้งานเนาะสะสมเกิดการเสียดสีขึ้นเยอะๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันจะติดจนไม่สามารถที่จะเหยียดออกได้เอง เราจะต้องใช้อีกมือนึงค่ะ ในการค่อยๆเหยียดเขาออก ซึ่งบางทีนะคะ ในบางรายนะคะ ในการเหยียดออกแบบนี้จะรู้สึกเจ็บมาก เกิดเสียงดังป๊อกขึ้นมาอย่างนี้ได้ ซึ่งจะทำให้เราปวดบริเวณนี้ได้นะคะ ช่วงแรกๆอาจจะปวดแค่อ่ะข้อตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก่อนเลย แต่พอระยะเวลานานเข้าค่ะ อาจจะปวดเริ่มขึ้นมาถึงข้อต่อพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มบริหารพวกเอ่อกล้ามเนื้อหรือข้อต่อต่างๆนะคะ เราจะเริ่มจากการที่นำมือของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มีอาการนิ้วล็อคเนาะ จะข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้นะคะ ไปแช่น้ำอุ่นก่อน น้ำอุ่นในที่นี้เอาแค่พออุ่นๆ ไม่ร้อนจัดจนลวกนะคะ ในขณะที่แช่ก็แช่วางไว้เลยนะคะ ไม่ต้องกำหรือแบไม่เป็นไรนะคะ แช่ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อให้เราใช้ความร้อนพวกนี้นะคะ ในการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดต่างๆนะคะ ลดอาการปวดเนาะ แล้วยังช่วยให้พวกข้อต่อค่ะ และเส้นเอ็นกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อของเราค่อยๆคลายตัวได้ เมื่อเราแช่เสร็จแล้วนะคะ พวกกล้ามเนื้อตรงนี้มันยืดหยุ่นและต่อมาเลยค่ะ เราจะทำการนวดคลึงนะคะ โดยใช้อะไร ตอนแรกก็ใช้มือเรานี่แหละค่ะ ในการค่อยๆนวดเนาะ บริเวณที่กากบาทบริเวณนี้นะคะ คือบริเวณที่ มันจะเป็นปุ่มหรือกดไปนะคะ จะรู้สึกนูนๆเป็นก้อนๆนะคะ กดแล้วเจ็บเนาะ สำหรับคนที่เป็นนิ้วล็อคไม่ว่าจะเป็นนิ้วไหน ลองดูนะคะ คลึงดูค่ะ มันจะเป็นก้อนๆหนาๆแข็งๆเลยค่ะ บางคนกดแล้วเจ็บนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นบริเวณนี้ค่ะ นิ้วโป้ง ฐานนิ้วโป้งตรงนี้เลย เราจะค่อยๆนะคะ อ่ะ ใช้นิ้วไหนก็ได้เนาะ อ่ะ เช่นบริเวณนิ้วนี้นะ กดลงไปก่อนนิดนึงค่ะ ให้รู้สึกแข็งๆตึงๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลึง ตอนคลึงบางคนจะเจ็บนะคะ เอาแค่เท่าที่ทนไหว คลึงเรื่อยๆเลยนะคะ สักประมาณ สามสิบสี่สิบ รอบได้เลย เอาที่เราไหว แต่ถ้าใครคลึงแล้วเจ็บ ให้ผ่อนแรงนะคะ ไม่ต้องกดเยอะ ผ่อนแรงเขาหน่อย แล้วคลึงเบาๆ ตัวก้อนนี้มันก็จะค่อยๆนิ่มลง นิ่มลงนะคะ พอเขานิ่มปุ๊บ มันก็จะทำให้มันสามารถที่จะเข้าปลอกได้เนาะ หรือบางที อ่ะ เราค่อยๆคลึงนะคะ แล้วก็ลูดขึ้นมาตามนิ้วนั้นได้เลย คลึงเนาะ แล้วค่อยๆลูดนะคะ บางคนนะคะ บางทีหรือในขณะที่เราคลึงค่ะ อ่ะ เรางอเข้ามา แล้วก็ค่อยๆเหยียดออกช่วยกัน แบบนี้ อย่างนี้นะคะ สำหรับใครที่ อ่ะ รู้สึกว่าใช้นิ้วมือของเราอะค่ะ มันแรงไม่ถึงหรือไม่ถนัดเลยนะคะ เราก็มีนะคะเป็นอุปกรณ์นะคะ ช่วยเนาะในการนวดคลึงนิดนึงนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เราจะเป็นใช้เนี่ยค่ะ นวดแล้วก็คลึงบริเวณนิ้วข้อมือข้อต่อต่างๆของเรานะคะ เราจะมาดูที่อุปกรณ์เนาะ บริเวณหัวค่ะ ให้เราสังเกตตรงนี้นะคะ หัวของอุปกรณ์นี้จะเป็นหัวนวดที่เป็นยางซิลิโคนค่ะ อ่า นี่นะคะ จะเป็นยางแบบนี้นิ่มๆไม่แข็งมากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วบางที่นะคะ บางตัวเนาะจะเป็นหัวพลาสติก ซึ่งหัวพลาสติกพวกนี้มันจะแข็งมากเลยค่ะ พอแข็งปุ๊บ เรามาใช้เรามานวดมันจะเจ็บนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยโอเคเนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนที่นิ่มที่รองรับกับการกดการอะไรที่เราใช้อ่ะได้ดีนะคะ อ่ะ เราใช้ยังไงล่ะ ถ้าเป็นอุปกรณ์ตัวนี้เนาะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาตรงบริเวณนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นนะคะ เป็นช่องว่างเนาะ มันง้างได้แต่อย่าง้าง อย่าง้างแรงนะคะ เราเอามือนิ้วที่เราต้องการค่ะ สอด สอดเข้ามาเลยค่ะ ไถเข้ามา นี่ค่ะ ไว้บริเวณที่เรากากบาทไว้ตรงนี้เนาะ หรือบริเวณที่มันจุดกดเจ็บนั่นแหละค่ะ จากนั้น อ่ะ เราจะรู้สึกถึงแรงกดทำยังไงล่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เหมือนที่คีบนะคะ เราค่อยๆออกแรงบีบนิดนึง แล้วก็ไถเขาค่ะ นี่ค่ะ กลิ้ง นี่ค่ะ กลิ้งหัวไปมา ตัวหัวซิลิโคนตัวนี้ค่ะ เขาก็จะค่อยๆคลึงเนี่ยค่ะ ตรงที่ เราบาดเจ็บเราเจ็บเนาะ ค่อยๆคลึงไป มันก็จะช่วยนวดได้ ซึ่งตัวนี้คือออกแรงได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ โดยการแค่บีบตัวนี้ อ่า ง่ายๆเลย ไม่ต้องออกแรงเยอะ เขาก็หนีบแน่นอยู่แล้วเนาะ ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆ สัก สามสิบสี่สิบ ครั้งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่คลึงแค่ตรงนี้ได้เนาะ นี่ค่ะ ใครอยากนวดนิ้ว ไถเลยค่ะ มาฟึบ แล้วก็ลงไป สลับกันนะคะ ขึ้น อ่า ไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะได้คลายกล้ามเนื้อ ใครที่รู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมตึงจังเลย ใช้งานนิ้วเยอะนะคะ ก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นี่ค่ะ ค่อยๆคลึงได้ อ่า นวดได้ ไม่ว่าจะเมื่อยนิ้วหรือว่านิ้วล็อคต่างๆเนาะ เราสามารถใช้อุปกรณ์นี้คลึงได้ค่ะ มันก็จะรู้สึกแบบตึงๆ มีอะไรเหมือนมีอะไรมากดคลึงๆเรา เหมือนคนมานวดมือให้เราได้นะคะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เราทำการคลึงแบบหนีบแล้วเนาะ อันนี้เรายังสามารถใช้ในทิศทางอื่นๆได้นะคะ บริเวณที่ล็อกหรือที่คลึงเนาะ ตรงนี้เราใช้ในการจับอย่างนี้เลย แล้วก็คลึงตรงๆได้ค่ะ คลึงเบาๆตรงๆนะคะ ออกแรงนิดนึงเท่าที่เราไหวนะคะ สำหรับใครที่ไม่สามารถทำได้ถึง สามสิบสี่สิบ ครั้งก็เอาเท่าที่ได้เลย เดี๋ยวเราค่อยคลึงในวันต่อๆไปได้เนาะ บางคนคลึงแรงไปอะค่ะ มันจะเกิดการอักเสบขึ้นและเกิดการบวมไปกว่าเดิมอีกนะคะ เบาๆเท่าที่ไหวไม่ต้องรีบนะคะ นอกจากทิศนี้แล้วทำทิศไหนได้บ้างอีก ทิศนี้เลยค่ะ แนวนอนนะคะ เราไถไปเลย นี่ค่ะ มันก็จะนี่ค่ะ ช่วย คลึงบริเวณที่มันหนาที่มันแข็งช่วยได้อีกแรงหนึ่งเนาะ สำหรับใครที่แรงมือนิ้วมือไม่พอนะคะ อุปกรณ์ช่วยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าทำจนมันเจ็บนะ เอาเท่าที่ไหวเบาๆ ทำต่อเนื่องก็ได้นะคะ ไม่ต้องฝืนจนแบบแรงมากๆ ไม่ดีนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดมือเสร็จนะคะ ไม่ว่าจะใช้นิ้วหรือว่าอุปกรณ์ช่วยเนาะ เราจะทำการยืดกล้ามเนื้อแขนและนิ้วมือของเราเพิ่มเติมด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ข้างนี้นะ ยื่นมือออกมานะคะ แบมือไว้เลย มืออีกข้างจับค่ะ บริเวณนี้ จากนั้นค่ะ ดึงเข้าหา ดึงไปข้างหลัง ยืดอย่างนี้ แล้วบิดเข้าหาตัวเอง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบค่ะ ยืดพอแค่ตึงๆเนาะ มันจะตึงบริเวณนี้ค่ะ หน้าแขนลงมาเลยนะคะ แล้วก็ผ่อน นับเป็นหนึ่งค่ะ ทำซ้ำนะคะ ห้ามยืดจนเจ็บหรือตึงรั้งมากๆ อันนี้ไม่โอเคนะคะ เอาแค่ตึงๆเบาๆพอ เพราะเราต้องการทำซ้ำๆนะคะ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตค่ะ วันหนึ่งทำ สามถึงสี่ เซตได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับคนที่เป็นนิ้วล็อคนะคะ เราจะเลี่ยงให้เกิดการกำแบบนี้ หรือเป็นการกำ ถ้าใครเลี่ยง เลี่ยงทำได้นะคะ อย่าทำเลยนะ เพราะการกำพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้ตัวเส้นเอ็นเราเกิดเสียดสีและอักเสบ ทำให้นิ้วล็อคไปกว่าเดิมได้นะคะ ให้เราเปลี่ยนค่ะ จากกำมาเป็นอย่างนี้ค่ะ หนีบคีบแบบนี้นะคะ หยิบนะคะ อ่ะ สำหรับใครถ้ามีพวกเชือกหรือยางนะคะ เอามารัดเลยค่ะ ไว้ มันจะมีแรงต้าน จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนิ้วมือเราได้ด้วย เหยียดออกค่ะ แล้วเอาลง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะคะ ทำได้เรื่อยๆเลย สามสิบสี่สิบ ครั้งได้ ถ้าไหวนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ในการบริหารนะคะ ท่านี้ก็คือเราจะเนี่ยค่ะ ใช้พวกเอ่อนิ้วโป้งเนาะ นิ้วนี่แหละเป็นหลักเลยนะคะ เราจะเอานิ้วโป้งของเรากับนิ้วชี้มาแตะแบบนี้ เราจะเห็นเป็นข้อเนาะ นิ้วเราจะเป็นข้อๆแบบนี้นะคะ ให้เราใช้นิ้วโป้งแตะที่ข้อแรก ข้อสอง และข้อสุดท้ายแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ทุก ทุกนิ้วเลยนะคะ พวกนี้มันก็จะช่วย เอ่อ กล้ามเนื้อเหมือนกันเนาะ ไล่ไป หรือเราจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ เป็นนิ้วอย่างนี้ก็ได้ นิ้วแต่ละนิ้วเข้ามาเลยค่ะ แตะ แตะ อ่า ได้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ำกันไปเรื่อยๆ นะคะ ให้กล้ามเนื้อต่างๆได้ทำงานนะ ทำได้เรื่อยๆเลยทั้งวัน ทั้งวันเลยนะคะ เอาเท่าที่ไหวที่ไม่เจ็บนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจที่นวดนิ้วล็อคตัวนี้นะคะ ที่เราเอามาใช้ในการนวดนิ้วมือในคลิปนะคะ ถ้าสนใจสามารถเข้าไปนะคะ สอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เพจไม้นวดเท้าบุญทวีนะคะ ซึ่งในเพจนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ช่วยในการนวดต่างๆมากมายเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ที่เพจ Facebook เลยค่ะ ไม้นวดเท้าบุญทวีนะคะ
ยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่ แอดบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ